รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดี๋ยวนี้ใครๆก็บ่นกลัวอ้วนใช่ไหมครับ เก็บกดกันไหมครับ ก็ของอ้วนๆนี่มันเย้ายวนจะตายไป CIY ขอทรมานคุณด้วยการนำเสนอ สาม เมนูสุดฟินสำหรับคนไม่กลัวอ้วน เริ่มกันเลยกับเมนูขนมปังม้วนแฮมชีสทอด ของอร่อยๆนะครับ ก็มักจะมากับความอ้วนเสมอเลยใช่ไหมครับ แต่เราก็แบบอดใจกินไม่ได้สักที วันนี้นะครับ เพื่อนๆที่กลัวอ้วนเนี่ยต้องระวังไว้เลย เพราะว่า CIY เนี่ยจะมาละเลงความอ้วนใส่จอส่งไปให้เพื่อนๆที่บ้านแบบไม่มียั้ง รับรองว่าเด็ดมากๆ ไปทำกันเลย วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูอ้วนไม่กลัวกลัวไม่อ้วน เอาให้แบบมันอ้วนจนถึงขีดสุดไปเลยกับเมนูแรกเลยนะครับ ขนมปังม้วนแฮมชีสทอดนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆต้องถูกใจอย่างแน่นอนมา เริ่มต้นเลยนะครับ เราใช้ขนมปังแซนด์วิชแบบนี้ แบบไม่มีขอบเนาะอร่อยกว่า เราจะเอามารีด รีดให้เป็นแผ่นเลย บางๆ เลือกแฮมที่โปรดปรานนะครับ ผมเลือกแฮมที่มันแบบติดมันด้วย ดูดิ มันช่างอ้วนนัก ตัดครึ่งแผ่น นี่เลย ใช้เชดดาร์ชีสแบบนี้ เชดดาร์ชีสนะครับ หอมมีรสออกเค็มนะ แล้วเวลาเขาละลายเนี่ยมันแบบ เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าชีสเนี่ยมันอร่อยขนาดไหน หั่นชีสครึ่งแผ่นวางไปเลย ซึ่งเราจะใช้แผ่นครึ่งไปเลย เวลาเขาละลายเขาจะได้แบบเยิ้มสุดขีดชีสนะครับ นอกจากความอ้วนแล้วเนี่ยเขายังมีคุณค่าแบบเหมือนคล้ายๆนมอ่ะ มีโปรตีนสูง มีแคลเซียมต่างๆ กินแล้วทั้งอ้วนทั้งอร่อย ทั้งมีประโยชน์ ห่อเลยพวกเรา ห่อแบบนี้ นี่ แล้วก็ใช้ไม้กลัดกัดเอาไว้นะครับ ทำอีก ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนหมด จนกว่าเราจะแบบกินแล้วสะใจนี่นะครับ กัดไปใช้ไม้จิ้มฟันกัดไปกี่อันจำด้วยนะครับ เวลากินทอดออกมาแล้ว ไม้จิ้มฟันเราจะหายไป เราต้องดึงออกมาไม่งั้นแบบกัดเข้าไปเจอไม้จิ้มฟันอันตรายนะครับพอเสร็จแล้วเตรียมเลยชามไข่เกล็ดขนมปัง แล้วก็แป้งนะครับ แป้งสาลี เราตีไข่สองฟองให้เข้ากัน นี่ใส่งาลงผสมกับเกล็ดขนมปังของเรานะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามความหอม นี่เรียบร้อย ก่อนที่จะม้วนนะครับชีสของเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะแบบเขาเรียกว่าไหลเพราะฉะนั้นเราจะปิดขนมปังของเราด้วยนะครับ อ่าแต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าไข่กับเกล็ดขนมปังเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ชีสไม่ไหลชุบแป้งเลย หัวท้ายให้ทั่วนะครับชุบไข่เนาะ แล้วเราก็ชุบเกล็ดขนมปัง กำนะครับให้เกล็ดขนมปังติดให้ทั่วเลย ตรงหัวท้ายนะครับอัดเกล็ดขนมปังลงไป ชุบไข่อีกรอบหนึ่งได้สำหรับหัวท้าย นี่อย่างนี้เลย เขาจะเป็นตัวช่วยให้แบบชีสไม่ไหลนั่นเอง ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่ารอช้าเราทอดเลยนะครับน้ำมันเราจะใช้แบบร้อนระดับกลางๆไม่ร้อนจัดนะครับเพราะว่าตัวขนมปังเนี่ยเกรียมง่ายมากถ้าเรารีบทอดปุ๊บขนมปังเกรียมชีสจะไม่ทันละลายเลย ต้องเอาขึ้นละเพราะฉะนั้นไม่อร่อยนะครับเทสน้ำมันก่อนนะครับชุบ อ่า ถ้า เกล็ดขนมปังของเราฟูขึ้นมาก็ถือว่าน้ำมันเราร้อนได้ที่แล้วเตรียมอุปกรณ์ทอดให้พร้อม นี่ช้อนออก ทอดไปเลย ค่อยๆให้สุกทีละน้อยนะครับเอาอีกอันนึง ค่อยๆทอดไปตอนแรกอย่าไปยุ่งกับมัน ตอนนี้นะครับขนมปังเราเหลืองกรอบ ความร้อนมันต้องเข้าไปถึงข้างในแบบชีสต้องละลายแต่เรารักษาชีสไม่ให้มันออกมาข้างนอกเอาขึ้นเลยตอนนี้ชีสอุซ่าแล้วอุซ่า นี่ล็อตต่อไปลงให้หมด มานะครับมาดูการทอดเสร็จใหม่ๆนะจินตนาการว่าชีสมันกำลังไหลเยิ้มโอ้โหมาดูกันว่ามันจะเป็นไงมาหั่นกันเลย โอ้โห เจอไม้จิ้มฟันแล้ว อย่าลืมนะครับว่าเรามีไม้จิ้มฟันกลัดอยู่ต้องเอาออกก่อน ทำเสร็จแล้วกินทันทีความอ้วนจะได้เป็นความฟิน อ่ะกินมันดีกว่าโอ้โหมันยืดอะ เมื่อกี้เราเห็นมาแล้วว่ามันยืดแต่เรายังไม่รู้รสมันว่ามันไง หอมกินแล้วนะ มันกรอบมันชีสมันแบบอร่อยมาก เราเชื่อว่า อยากกินแล้วสิ เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยปะ เท่านี้นะครับเมนูซุปเปอร์อ้วนของเราก็เรียบร้อยแล้วอย่ารอช้าต้องกินทันทีไปเลย เสร็จไปแล้วขนมปังม้วนแฮมชีสทอดแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะอีกสองเมนูอ้วนไม่กลัวกลัวไม่อ้วนยังรออยู่